สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังช่องเผยแผ่บารมี by โจ ภันธกานต์ ครับ เรื่องเล่า วันนี้นะครับเป็นเรื่องเล่าที่ แอดมินไม่อยากให้ท่านผู้ฟังเชื่อในสิ่งที่แอดมินจะเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับ ท่านหลวงปู่ต้นบุญติขปัญโย วัดพระธาตุจำปาอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ท่านได้กล่าวถึง สหมิตรของท่านรูปหนึ่งก็คือท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย แห่งวัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ให้ได้รับทราบนะครับ เรื่องราวที่ท่าน ได้ประสบพบเจอกับตัวท่านเอง ได้เล่าให้ทราบนะครับว่า การที่ท่านจะยอมรับใครได้ ได้ง่ายๆนั้นเป็นเรื่องที่ยาก นะครับ เพราะว่าอย่างหลวงปู่ต้นบุญเองนะท่านก็มีพระอาจารย์ของท่านก็คือหลวงปู่ใหญ่คือหลวงปู่เทพโลกดรเนี่ยเป็นอาจารย์ของท่าน สอนศาสตร์วิชาต่างๆให้ท่านนะครับ แต่เหตุไฉนพระอาจารย์หลวงปู่ต้นบุญ จึงมีความเชื่อและ ชื่นชมในบุญบารมีของพระอาจารย์สุริยันเป็นยิ่งนักนะครับ ท่านกล่าวให้ผมทราบนะครับว่าสิ่งหนึ่ง เป็นการฝึกมาได้ทางจิต ท่านพระอาจารย์ออฟเนี่ยท่านสามารถฝึกทางจิตเหล่านี้ได้ สามารถจิตเหล่านี้ หากฝึกปฏิบัติภาวนาเนี่ยสามารถจิตเสื่อมได้ สมาธิเสื่อมได้ ฌานอภิญญาสามารถเสื่อมได้ แต่ถ้าเป็นการฝึกมาทาง พระคาถาเวทมนต์ ที่เป็นการฝึก มาตามลำดับขั้นตอน ที่ฝึกได้แล้ว สิ่งนี้จะมีความเสื่อมได้น้อย การฝึกมาได้ทางจิตนั้นไม่เหมือนการฝึก ที่ปฏิบัติทุกๆวันนะครับ เพราะว่าเป็นการสวด ภาวนาบริกรรมคาถา เป็นลักษณะน้ำซึมบ่อทราย ส่วนการที่ฝึกทางจิตนั้น จะเป็นการขึ้นมาทันทีที่สูงแล้วลดลงได้ ถ้าเราไม่ฝึกจิตให้ต่อเนื่อง ส่วนการฝึกมาทางพระคาถานั้นจะไม่ค่อยเสื่อม เพราะเป็นการฝึกทุกวัน ทำจิตให้เป็นสมาธิอยู่กับสิ่งนี้ทุกขณะจิต ซึ่งแนวทางการปฏิบัตินี้เป็นแนวทางของท่าน พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยที่ท่านจะฝึกสมาธิของท่านด้วยการบริกรรมพระคาถาบทต่างๆอยู่เสมอทุกๆวันนะครับ ในขณะที่ท่าน ภาวนาเจริญจิตหรือคุยกับญาติโยมท่านก็จะมีสวดจิตภาวนาของท่านอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้จิตสมาธิของท่านเนี่ยแก่กล้าตลอดเวลา เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของง่ายที่จะสามารถทำกันได้ง่าย ส่วนการฝึก เฉพาะทาง จิตเป็นของที่ขึ้นแล้วลงได้หากไม่ฝึกต่อเนื่อง ฌานนั้นได้มาจากการนั่งสมาธิ หรือถ้าได้มาจากการบริกรรมคาถาภาวนา ฌานที่เกิด จากการบริกรรมคาถาภาวนานี้ จะมีการฝึกเป็นลำดับขั้นตอน ได้แล้วตกยาก ตกแล้ว ก็ได้จนกว่าจะไปถูกทาง เมื่อได้แล้ว จะไม่ค่อยเสื่อม แต่ถ้าเป็นทางการฝึกทางสมาธิเพียงอย่างเดียว เมื่อได้แล้วหากหลงทางคือหลงในเอกลาภ หลงชื่อเสียง หลงวัตถุสิ่งของ ที่ไม่ใช่หน้าที่ของสมณะที่พึงควรจะได้รับ ของสิ่งเหล่านี้เมื่อเสื่อมแล้วจะเสื่อมเลย อุปเทศในการฝึกจิตจะไม่เหมือนกัน ส่วนบางท่านที่บอกว่าท่านนั้นท่านนี้สามารถเดินบนผิวน้ำได้ นั่งสมาธิแล้วลอยได้นั้นจริงหรือไม่ ถ้าหากเปรียบเทียบกันจริงๆแล้ว ท่านที่ว่ามานั้นยังไม่เท่ากับของท่านพระอาจารย์อ๊อฟเลย พระอาจารย์อ๊อฟคือชื่อเล่นของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะที่หลวงปู่ต้นบุญท่านมีความสนิทชิดเชื้อกัน ท่านก็จะเรียกชื่อกันเป็นชื่อเล่นนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ต้นบุญท่านกล่าวให้ถึงว่าเคยมีพระรูปหนึ่งสมัยเป็นเณรท่านบอกว่าตัวเองเนี่ยเดินภาวนาบนผิวน้ำได้ นั่งสมาธิแล้วตัวลอยได้นะครับ อันนั้นหลวงปู่ต้นบุญท่านก็ไม่ยืนยันว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่ท่านจะไม่ค่อยเชื่อซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ หากจะพูดว่าองค์นั้นเก่งอย่างนั้นอย่างเงี้ย ได้อภิญญาอย่างนั้นอย่างเงี้ย หลวงปู่ต้นบุญท่านบอกว่าท่านอ๊อฟเนี่ยไม่เก่งด้านการตลาดประชาสัมพันธ์ตนเอง และไม่เคยเทศอวดตนเองว่าเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ แต่ถ้าหากจะพูดว่าดำดินบินบนท่านนี้ ก็คือท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนั้นก็ไม่ธรรมดา ท่านสามารถทำได้เช่นกัน ถ้าท่านอยากทำ ท่านก็สามารถทำได้ อย่างเวลาไปนั่งปกเนี่ย แสงออกจากตัวเลย วิ่งไปตามสายสิญจน์เข้าสู่วัตถุมงคลให้เห็นกับตาเลย ผู้ที่ได้ฌานอภิญญานั้นย่อมสามารถทำได้ทุกอย่าง เรานี่แหละเป็นผู้หนึ่งที่ได้เห็นกับตาตนเอง อย่างวันนั้นได้โทรศัพท์ไปหาท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย ท่านบอกว่า เราไม่ได้อยู่วัดเด้อ จะไปงานพุทธาภิเษกที่จังหวัดอุบลราชธานี เฮาก็คือหลวงปู่ต้นบุญก็ถามท่านพระอาจารย์สุริยันว่า ท่านจะไปไหนก็ไป ไม่รู้ล่ะ ผมจะไปรออยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองมหาสารคามเด้อ จะเข้าไปที่วัดเพราะมีธุระอยู่แถวนั้นพอดี ปรากฏว่าในขณะนั้นท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย ท่านมีนิมนต์ไปร่วมงานพุทธาภิเษกที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีระยะทางห่างจากอำเภอเมืองมหาสารคามน่าจะประมาณร่วม สามร้อย กิโลเมตร พอรถยนต์ที่นั่งมาถึงปากทางจะเข้าถึงวัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม หลวงปู่ต้นบุญได้โทรศัพท์มาหาท่านพระอาจารย์สุริยันก่อนที่จะถึงวัด แต่ลูกศิษย์ที่ชื่อไก่ได้รับสาย ไก่ หลวงพ่อ มึงไปไส โยมไก่ที่เป็นโยมอุปถากติดตามท่านพระอาจารย์สุริยันบอกให้หลวงปู่ต้นบุญได้รับทราบว่า ท่านเข้าไปนั่งปกครับ อยู่ในพิธีที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ เฮาก็เลยพูดเล่นๆว่า อู้ อากาศร้อนขนาดนี้จะไปนั่งปกอยู่อย่างไร โทรศัพท์ไปหาท่าน แต่เป็นโยมไก่ที่เป็นโยมอุปถากให้ท่าน พระอาจารย์สุริยันรับสายแทน และยืนยันและโยมไก่เขายืนยันว่า พระอาจารย์สุริยันอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ไม่เป็นไรหรอก เราจะแวะเข้าไปดูเขาตอกเสาเข็มที่วัดวังน้ำเย็นเด้อ ครั้นพอหลวงปู่ต้นบุญ มาถึงวัดวังน้ำเย็น สิ่งที่ได้เห็นกับตาตนเอง เมื่อปรากฏว่าได้พบกับท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย นั่งรออยู่ที่วัดแล้ว เราจึงถามท่านว่า อ้าว ไหนว่าไปงานที่นู่นอุบลราชธานี ท่านพระอาจารย์สุริยันก็บอกให้ให้เราทราบว่ากลับมาแล้ว อ้าว ทำไมจึงกลับมาเร็วแท้ แล้วรถยนต์ล่ะ อยู่ที่ไหน เขาเอารถออกไปซื้อข้าวของในเมือง สนทนากันด้วยกายเนื้อตาเนื้อ มองเห็นพูดคุยกันตัวต่อตัวตามปกติ ไปจนเป็นเวลาพอสมควรประมาณ ยี่สิบ นาที จึงได้กราบนมัสการจึงได้กราบนมัสการลาซึ่งกันและกัน แต่เราหลวงปู่ต้นบุญเกิดความสงสัย เอ๊ะ ท่านเนี่ยมาอย่างไร ไหนลองโทรศัพท์หาท่านใหม่ก่อนนะ ท่านมาอย่างไร เครื่องโทรศัพท์ของท่านพระอาจารย์สุริยันปลายสาย ผู้ที่รับก็ยังเป็นคนเดิมคือเจ้าไก่ โยมอุปถากประจำตัวของท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยที่ขับรถพาท่านไปงานพุทธาภิเษกที่จังหวัดอุบลราชธานี อ้าว ไหนบักไก่ มึงคือบอกว่าเตียมึง ซึ่งหมายถึงพระอาจารย์สุริยัน อยู่ที่อุบล กูก็ยังเห็นท่านอยู่ที่วัดอยู่เลย ยังคุยกับท่านมาหยกๆอยู่เลย ท่านไม่ได้ไปไหน พวกมึงไม่ได้ไปไหน มึงโกหกกูหรือ ท่านไปไหน ทำไมจึงไม่รับสาย เจ้าไก่โยมอุปถากที่รับใช้ท่านพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย ยืนยันกับเรา หลวงปู่ต้นบุญให้ได้ให้ได้รับทราบ ผมจะโกหกทำไม ผมจะโกหกได้อย่างไร นี่ท่านพระอาจารย์สุริยันก็นั่งอยู่นี่ ผมยืนอยู่เนี่ย ผมมองลอดช่อง ผมยังเห็นท่านนั่งปกอยู่ในที่นี่อยู่เลย ท่านพระอาจารย์สุริยันก็ยังบอกท่านแล้วไงว่าท่านจะไปอุบลราชธานี หลวงปู่ต้นบุญเกิดความสงสัย ท่านจะกลับมารวดเร็วได้อย่างไรล่ะ บางทีโทรไปหาท่านพระอาจารย์สุริยันจะบอกว่าไม่อยู่ แต่พอไปที่วัดแต่ทำไมจึงมองเห็นท่านอยู่ที่วัดอยู่เสมอ ในขณะเดียวกันหลวงปู่ต้นบุญได้ไปสอบถามพระลูกศิษย์ วันนั้นจำได้ไหมที่ท่านพระครูศรี ไปนั่งปก ที่วัดบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วหลวงปู่โทรไปหาท่านอ๊อฟ ถามท่านว่าอยู่ที่ไหน ท่านพระอาจารย์สุริยัน หรือท่านอาจารย์อ๊อฟบอกว่า อยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็น มหาสารคาม แต่ในขณะเดียวกันหลวงปู่ต้นบุญได้โทรศัพท์ไปถามท่านพระครูศรีที่วัดบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านบอกว่าท่านอ๊อฟอยู่ในงานไปนั่งปกด้วยกัน ระยะ ทางจากกาฬสินธุ์ อำเภอกุฉินารายณ์มาจังหวัด มหาสารคามระยะทางน่าจะประมาณร้อยกว่ากิโล หลวงปู่ต้นบุญจึงเกิดความสงสัยจึงได้โทรกลับไปอีก โทรไปหาเจ้าไก่ คนติดตามพระอาจารย์สุริยัน ก็บอกว่า ท่านอยู่วัดป่าวังน้ำเย็น ที่สารคามนี่แหละครับไม่ได้ไปไหน เป็นที่น่าแปลกใจ ท่านหนึ่งยืนยันว่าพระอาจารย์สุริยัน โคสปัญโย อยู่ในพิธีงานพุทธาภิเษกที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วนอีกคนหนึ่งก็ยืนยันว่ายืนยันว่าท่านพระอาจารย์สุริยันอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ทั้งที่เป็นเวลาเดียวกัน แต่คนคนเดียวกลับอยู่ได้ทั้งสองที่ ในเวลาเดียวกัน จึงเป็นที่ ทำให้เราเกิดความสงสัยว่าท่านไปได้อย่างไร ท่านสามารถแยก ร่างไปได้อย่างไร ถ้าหากเป็นอย่างนี้จริง มันก็น่าแปลกใจว่าท่าน ไปได้อย่างไร ท่านพระอาจารย์อ๊อฟ หรือพระอาจารย์สุริยัน ท่านเป็นพระง่ายๆไม่มีพิธีรีตองใดๆ ท่านทำตัวเป็นพระธรรมดา ทำตัวเหมือนกับหลวงปู่สวงท่านจะเป็นสไตล์แบบนี้ บางทีท่านบอกว่า ข่อยไม่มีเงินข่อยไม่เคยเป็นหนี้ ข่อยกลับต้องเป็นหนี้ค่าวัสดุก่อสร้างต่างๆภายในวัด ข่อยกำลังขับรถไปเอาเงินที่ร้อยเอ็ด หลวงปู่ต้นบุญก็ถามท่านพระอาจารย์สุริยันว่า ท่านจะไปเอากับใครได้ ท่านก็บอกกลับมาว่า มันก็มีอยู่แล้วกัน พอท่านไปแล้วกลับมาก็ได้เงินจาก สถานที่ที่ท่านไปได้นำมาจ่ายค่าวัสดุเขาเลยสามล้านบาท แต่ไม่รู้ว่าเอาเงินมาจากไหนมันเป็นเรื่องที่แปลก ผู้คนก็ไม่ค่อยรู้จัก สื่อนิตยสาร ก็ไม่มี ให้เป็นที่รู้จัก แต่ท่านสามารถสร้างวัดได้ราคานับ สิบยี่สิบล้านได้ ซึ่งในสมัยนั้นเป็น เป็นสมัยที่ยังไม่มีโลกโซเชียลยังไม่มี ระบบสื่อสารใดๆการสื่อสาร กับผู้คนภายนอกจะเป็นที่รู้จักก็คือต้องมีทาง นิตยสาร หรือหนังสือพิมพ์ที่จะมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของวัดต่างๆ ส่วนเวลากลางคืนเนี้ย ท่านพระอาจารย์สุริยันจะนั่งสวดภาวนาอธิษฐานว่า ใครจะเป็นเจ้าของบุญนี้ให้มาเลย ที่ผ่านมาก็มีท่านผู้หนึ่ง มาจากจังหวัดทางภาคใต้จังหวัดภูเก็ต เขาเดินทางมาเองเลย มาถึง <coughs> ก็ถวายเลยสามล้านบาท โยมผู้นี้ก็มาแปลกๆนะ มาถึงแล้วก็มาขอดูกุฏิที่พักอาศัยขอดูตู้เซฟ ท่านพระอาจารย์สุริยันก็เปิดให้ดู มองดูในตู้เซฟก็ไม่เห็นมีอะไร เขาก็เห็นว่าไม่มี เขาจึงทำบุญกับท่าน แต่แท้ที่จริงของในตู้เซฟท่านพระอาจารย์สุริยันนั้นมีไม่ใช่น้อย แต่ทำไมจึงมองไม่เห็นอะไร ท่านบังตาไว้ไม่ให้เห็นก็ไม่เห็นนะ ท่านมีคาถาบังไม่ให้เห็น บางทีคนเห็นท่านไปงานนิมนต์ที่อื่น แต่ เวลาที่คนมาวัดก็ยังเห็นท่านอยู่วัด มาถึงก็ยังได้คุยกันกับท่านอยู่ ติดแต่ว่าท่านไม่อยากคุยด้วยกับคน แม้ท่านพระอาจารย์สุริยัน อยู่ เดินหาอย่างไรก็ไม่เห็นเดินหาอยู่นั่นหาท่านอย่างไรก็ไม่เห็น วัดก็พื้นที่แคบๆมีน้ำล้อมรอบตลอด ท่านจะหายไปได้ อย่างไร แต่ทำไมคนจึงหาท่านไม่เห็น คนในวัดไปเดินหาจนเหนื่อยก็ไม่เห็น แต่พอท่านจะออกมาท่านก็เดินออกมา ลงมาจากกุฏิ หรือจะเป็นด้วยสิ่ง เหล่านี้หรือเปล่าที่หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย แห่งวัดป่าปากจังหวัด นครพนม ท่านจึงรับรองท่านพระอาจารย์สุริยัน หลวงปู่ต้นบุญกล่าวแสดง ในสิ่งที่ท่านรู้เกี่ยวกับตัวตนของพระอาจารย์สุริยันที่ท่านได้สัมผัสด้วยตนเอง และก็ได้ทดสอบด้วยตนเองว่า สิ่งที่พระ อาจารย์สุริยัน เป็น ผู้ปฏิบัติด้วยจิตภาวนา สามารถเกิดอภิญญาได้อย่างน่าอัศจรรย์ คนเหล่านั้นต้องสามารถปฏิบัติได้ตามขั้นตอนและตามคำสั่งของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เท่านั้นท่านจึงจะรับรองว่าเป็นที่พึ่งแก่หมู่คณะได้เป็นที่พึ่งแก่ญาติโยมได้ ไม่ใช่ใครคนหนึ่งจะได้รับการรับรองเหมือนกัน พระอาจารย์สุริยันนั้นท่านจะอยู่ที่ไหน จะห่างน้ำไม่ได้เพราะว่าในอดีตชาติของท่านนั้นเคยเกิด เป็นเชื้อสายเก่าของพญานาคท่านเคยเกิดเป็นนาค ภาวนาเป็นนาคจำศีลภาวนา เป็นฤาษีนาคราชมาก่อน ส่วนครูบาอาจารย์ของท่านพระอาจารย์สุริยันนั้น เป็นที่รู้จักกันดีก็คือหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย และมีอีกท่านก็คือหลวงปู่ท่านหนึ่งจำชื่อท่านไม่ได้ ท่านพระอาจารย์สุริยันนั้นสมัยเป็นเณรเคยไปเรียนวิชากับหลวงปู่รูปนี้ ครั้งนั้นมีการปลุกเสกพระที่วัดพระแก้วมรกตที่กรุงเทพ ทางเจ้าที่ราชการได้นำเครื่องเฮลิคอปเตอร์มารับหลวงปู่ไปงานปลุกเสก แต่ปรากฏว่าคนทั้งหลายไปหาท่านอย่างไรก็หาไม่เจอ จึงได้ให้เณรน้อยก็คือท่านพระอาจารย์สุริยันสมัยนั้น ไปตามหาก็สามารถหาท่านเจอเพราะเป็นผู้ที่ได้เรียนวิชาจากท่าน ปรากฏว่าไปหาท่านเจอที่ทุ่งนาปลายกระท่อมนา เณรน้อยจึงเข้าไปนิมนต์ หลวงปู่ครับ ในหลวงท่านมีรับสั่งให้มานิมนต์หลวงปู่ไปปลุกเสกอธิษฐานจิตให้อยู่ที่วัดพระแก้ว นิมนต์หลวงปู่ไปเดี๋ยวนี้ครับ ห้วย เฮาว่าเฮาลี่คือหลบดีแล้ว เป็นอย่างก็ยังบ่พ้นหนอ หลวงปู่ท่านนั้นที่ผู้คนไม่ค่อยรู้จักจึงได้เดินทางไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากในวังมารับท่านที่วัดเพื่อไปงานพุทธพุทธาภิเษกที่กรุงเทพมหานคร ท่านพระอาจารย์สุริยันนี้ท่านได้รับการเรียนวิชาธรรมจากหลวงปู่ท่านนี้มาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เป็นสามเณร พระอาจารย์ของท่านพระอาจารย์สุริยันนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอด เป็นที่เคารพศรัทธานับถือของเจ้านายที่อยู่ในรั้วในวัง ขนาดท่านหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ท่านพระอาจารย์สุริยันเดินทางไปกราบเพื่อไปขอเรียนวิชาด้วย ท่านหลวงพ่อแพรก็ยังไม่รับ เพราะว่าท่านบอกว่าที่มีอยู่เนี่ยก็มากมายแล้ว อย่างหลวงปู่มี ท่านพระอาจารย์สุริยันก็เรียนมาเกือบทั้งหมด และกับท่านหลวงปู่เฉยนี่ฝ้ายผูกแขนของท่านนั้นไม่ไหม้ไฟนะ ท่านเรียนวิชากันไฟมาสุดยอด ถ้าออฟนิมนต์ไปที่ไหน ท่านหลวงปู่เฉยจะไปด้วยทุกงาน ส่วนท่านหลวงปู่สิงห์อยู่อำเภอกันทรวิชัยอายุแปดสิบกว่า จะเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาการทำตะกรุดให้ท่านออฟ แต่ถ้าพูดถึงว่าท่านออฟนี่จะเก่งในเรื่องมหานิยม เมตตามหาเสน่ห์ เพราะท่านได้สีผึ้งต้นตำรับมาจากหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย ถ้าใครได้ตลับสีผึ้งท่านไปแล้วเนี่ย จะเป็นสีผึ้งมหาสมปรารถนา อธิษฐานขออะไรก็มักจะได้สมความต้องการ แต่ท่านจะไม่ให้ใครง่ายๆ ตอนนั้นมีพระรูปหนึ่งมาพบท่านพระอาจารย์สุริยันนำพระเครื่องมาให้ท่านดู พอให้ดูแล้วก็เก็บพระเรียบร้อยจึงได้กลับไป เมื่อได้กลับไปถึงวัดแล้วพระรูปนั้นได้มากล่าวหาว่าท่านพระอาจารย์สุริยันขโมยพระเครื่องของตนไป พระรูปนั้นที่อ้างว่าราคาเป็นแสน ท่านพระอาจารย์สุริยันก็บอกว่าไม่ได้เอา จะเอาไปทำไมของแค่นี้ เราก็แค่ดูเฉยๆ เคยพูดเล่นอยู่หรอกว่าเราขอเด้อ แต่จริงไม่ได้เอาไปเด้อ พระองค์นั้นจึงสงสัย หรืออ้างคำพูดว่าท่านอ๊อฟอยากได้ จึงต้องลักเอา ต้องขโมยไอ ต้องขโมยเอา ท่านก็ได้แย้งไปว่า ถ้าว่าจะมากล่าวหาอย่างนี้ ก็ทำไมไม่บอกกันตรงๆเลยว่าอยากได้เงิน จะหาให้เลยเงิน แค่นี้ ถ้าหากจะมาผิดใจกันเพียงเรื่องเงินแค่นี้ ท่านพระอาจารย์สุริยันจึงได้โทรมาปรึกษากับหลวงปู่ต้นบุญ หลวงปู่ต้นบุญจึงได้แนะนำท่านไปว่า ท่านอ๊อฟเอ้ย ใครผิดใครถูกก็รู้กันอยู่ เรานั้นรู้อยู่แล้วว่าท่านนั้นไม่ได้เอาของเขาไปหรอก ขอของเพียงแค่นี้ มันไม่ใช่สิ่งของที่จะทำให้คนเราเหาะเหินเดินอากาศได้ เราก็มีดีของเราอยู่แล้ว เอาอย่างนี้เถิดท่านอ๊อฟเอ้ย บารมีของท่านนั้นก็ไม่ธรรมดา จุดธูปจุดเทียนให้เห็นเป็นอยัมพทันตาเลย ใครผิดใครถูกก็จะได้รู้กันเลย ท่านพระอาจารย์อ๊อฟหรือพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยจึงได้ไปจุดธูป พอจุดธูปปั๊บรุ่งขึ้นวันใหม่ พระรูปนั้นที่กล่าวหาว่าท่านพระอ๊อฟนั้นได้เดินทางไปกับคณะจะไปที่จังหวัดจันทบุรี ปรากฏว่ารถยนต์นั้นได้ไปชนต้นไม้ขาดเป็นท่อนเลย ส่วนตัวรถตกลงไปในคลองน้ำ รถพัง พระรูปนั้นก็เดินไม่ได้เป็นปีเลย ที่พระรูปนั้นเดินไม่ได้ สุดท้ายพระรูปนั้นจึงได้โทรศัพท์มาขอขมาท่านพระอาจารย์สุริยัน ก็ที่ได้ล่วงเกินท่าน ที่เห็นเป็นอายัมพทันตาเลย เพราะจิตท่านไวและจิตท่านแรงพร้อม ท่านซ้อมตลอด ท่านไม่มีลูกศิษย์มากเหมือนองค์อื่น แต่คนก็มาหาท่านไม่ขาด และไม่เห็นว่าท่านจะคุยกับใครนาน คุยเล็กน้อยแล้วก็ไป ก็ไม่รู้ท่านมีดีอะไร คนจึงมาหาไม่ขาดสาย อย่างพวกที่ลงการเมืองมาหาท่าน แม้คนนั้นเอง ก็ไม่รู้ว่าคู่แข่งนั้นจ่ายเงินเท่าไหร่ แต่ท่านสามารถรู้ว่าคู่แข่งนั้นลงเงินไปแล้วเท่านั้นเท่านี้ ท่านจะแนะนำบอกให้ทราบเลย ให้คนนั้นทำแบบนั้นแบบนี้ ก็ได้เป็นเลย ส่วนภายในของท่านนั้น ท่านก็ช่วยตลอดอยู่แล้ว บางคนที่มาพบท่านบอกว่าไม่มีเงิน ท่านบอกว่าแพ้ก็แพ้ไม่ได้ ก็คือไม่ได้ ถ้าท่านบอกแล้วต้องทำตามคำของท่าน ถ้าไม่ทำตามก็ไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นเลย อย่างพวกข้าราชการ พวกครูมาพบท่านขอให้ท่านช่วย ท่านพระอาจารย์สุริยันดูแล้ว ท่านจะบอกว่าดวงมันตันนะ ดวงมันตันนะ ดวงเจ้า มันตันไปไม่ได้ เจ้าต้องไปแก้ไขแบบนี้ ต้องไปแก้ไขแบบนี้แบบนี้เด้อ จึงจะไปได้ เมื่อไปทำตามมันก็ได้ อย่างเขาติดอาจารย์ระดับสามอยู่ คนก็วิ่งมาขอให้ท่านช่วย ท่านก็จะแนะนำให้ไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ พอเขาไปแก้ไขตามที่ท่านแนะนำก็ได้ บางคนท่านก็บอกให้ทราบเลยที่ไม่ได้เพราะว่าคนคนนี้ติดบนบานไว้ ยังไม่ได้ไปแก้ คนนี้ต้องไปแก้ไขอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านจะรู้ของท่าน ถ้าท่านอยากพูดนะ หากมีบุญสัมพันธ์กับท่าน ท่านจะทักเลย เจ้าไปทำแท้งมาใช่ไหม นี่ปัญหาของเจ้าเป็นแบบนี้ ท่านจะชี้ออกมาให้เลย ถ้าหากเจ้าไปแก้ไขแบบนี้จะหาย และสิ่งที่หวังไว้จะได้ อย่างพวกร้านทองก็เหมือนกัน ท่านพระอาจารย์สุริยันจะร้องบอกเลย มีเงินเท่าไรให้ซื้อทองไว้ อย่าไปเก็บเงินไว้ ให้เก็บทอง ท่านสั่งให้ซื้อ ร้านทองก็ซื้อไว้เลย เป็นสิบยี่สิบล้าน พอทองขึ้น เขาก็มีกำไรซื้อทองแท่งไว้ เมื่อนำทองแท่งมาแปลเป็นทองรูปพรรณ เขาก็มีกำไรเพิ่มขึ้นอีกหลายพัน ตอนนั้นท่านสั่งให้ลูกศิษย์ซื้อทองแท่งไว้ ตั้งแต่ราคาบาทละเก้าพันกว่าบาท จนขึ้นมาถึงบาทละหมื่นสอง เขาก็พากันแย้งท่าน โอ้ ทองราคามันขึ้นแล้ว ซื้อต่อไปไม่ไหวแล้วท่าน ไม่ได้ก็ต้องซื้อ ถ้าหากเจ้าอยากได้กำไร ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ราคาทองคำมีราคาสูงบาทละเกือบสองหมื่นบาทแล้ว ในสมัยนั้นราคาทองอยู่สองหมื่นบาท เป็นไง เป็นไปตามที่ท่านพูดไว้ไหม ถ้าท่านบอกว่าทำให้รีบทำ ท่านบอกว่าให้หยุดคือต้องหยุด อย่างบางทีท่านทราบว่ามีคนนำที่ดินมาขอให้ให้ท่านช่วยให้ขายให้ได้ ท่านจะบอกว่าถ้าขายที่ดินได้ ให้นำรถมาถวายหลวงพ่อนะ คือท่านรู้ว่าหากขายที่ดินได้นั้น จะมีกำไรมาก พอเขาขายได้เขาก็นำรถกระบะมาถวายให้ท่านจริงๆ แต่ท่านก็นำไปถวายให้แก่วัดที่ขาดแคลนต่อไป รถคันหนึ่งของท่านเจ้าคณะอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เป็นรถอีซูซุมิวเซเว่น ราคาล้านกว่าบาท ท่านพระอาจารย์สุริยันนั้น ยกให้โดยที่ท่านไม่ต้องไปออกข่าวประชาสัมพันธ์โฆษณาตนเองใดๆเลย ท่านทำกับหมู่คณะ ท่านไม่ได้ทำเอาหน้าให้ตนเองเลย คือถวายด้วยใจท่านเป็นคนง่ายๆในการวางตัว มีครั้งหนึ่งได้มีการทดลองบารมี ครั้งนั้นท่านพระอาจารย์สุริยัน ท่านได้ไปในงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดหนองบัวลำพู มีครูบาอาจารย์สองท่าน ที่ผู้คนรู้จัก แต่สำหรับท่านพระอาจารย์สุริยันนั้นคนไม่รู้จักเท่าใด จึงได้มีการเสี่ยงทายบารมีกัน คอยดูเด้อวันนี้ใครจะได้รับการถวายซองมากกว่ากัน ถ้าวันนี้มีใครได้รับปัจจัยจากญาติโยมมากกว่ากัน คนนั้นคือผู้ชนะ วันนี้ต้องเติมน้ำมันรถให้เด้อ ปรากฏว่า ใครต่อใครก็นำเงินมาถวาย นี่เงินถวายหลวงปู่สร้างเจดีย์นะ ปรากฏว่าวันนั้นหลวงปู่ได้เงิน หนึ่งหมื่นแปดพันบาท มองดูท่านพระอาจารย์สุริยันแล้ว อย่างมากปัจจัยคงจะมีผู้นำมาถวายไม่น่าจะเกิน สามพัน บาท จากนั้นเราหลวงปู่ต้นบุญจึงได้ขึ้นไปบนศาลาข้างบน พอขึ้นไปคราวเดียวกลับลงมาท่านพระอาจารย์สุริยันนั้น กลับปรากฏว่ามีผู้นำเงินมาถวาย สองหมื่น บาท ทั้งทั้งที่คนไม่รู้จักท่านเลย ท่านนั่งเฉยๆ ไม่ได้พูดอะไรกับใคร ท่านพระอาจารย์สุริยันท่านนั่งอธิษฐานเอาตัว ท่านมีคาถาสวดสวดสวดภาวนาอยู่ในใจ ปรากฏว่ามีคนนำปัจจัยมาถวายให้ท่านเลย คนละพันสองพันบาทห้าพันบาทก็มี ท่านรับแขกไม่เก่ง แต่ทำไมจึงมีเงิน ท่านพระอาจารย์สุริยันต้องมีดี ท่านจะไม่พูดล่ำไรกับคน ท่านจะเป็นคนที่ชอบลองใจคน ท่านพระอาจารย์สุริยันสามารถพูดอะไรแล้ว จะได้เงินเลย ท่านจะทราบว่าในสถานที่แห่งนั้น จะมีอะไรอยู่ในนั้น ท่านจะย้ำบอกเลยว่า ที่ดินแปลงนี้อย่าเพิ่งขายเด้อ มีของนะ ขุดดูก็มีของเก่าจริงๆ ท่านพระอาจารย์สุริยันเวลาที่ญาติโยมมีปัญหาติดขัดในทางธุรกิจ อย่างมีโยมคนหนึ่งมาพบท่าน งานมีปัญหา ถ้าหากงานนี้ผ่านจะได้เงินทันที สามถึงห้า ล้านบาท ท่านพิจารณา ถ้าหากงานสำเร็จแล้วนำเงินมาช่วยสร้างวัด ห้าหมื่น บาทเด้อ จึงจะช่วยอยู่ เป็นค่าครู บูชาครูสร้างกุศลร่วมกัน ถ้าคนนั้นง่ายๆ หากเขาบอกว่าไม่มีปัญหาและมีบุญสัมพันธ์กัน ท่านพระอาจารย์สุริยันจะจัดการให้ ใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ วันเขาก็ได้สมความปรารถนา แล้วจึงนำเงินมาถวาย ทำตามสัจจะที่บอกกล่าวกับท่าน ตามที่ขอกันไว้ ตามสถิติ ตามสถิติประมาณร้อยละแปดสิบ ที่คนเข้าไปพบท่านขอให้ท่านช่วย จึงจะได้ผล ครับนั่นคือคำจำกัดความเรื่องราวของ พระผู้พลิกชะตาหนุนดวง นามว่าพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยแห่งวัดป่าวังน้ำเย็น ที่หลวงปู่ต้นบุญติขปัญโย แห่งวัดป่าทุ่งกุลาเฉลิมราชอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด แต่ปัจจุบันหลวงปู่ต้นบุญท่านไปอยู่ที่วัดพระธาตุจำปาอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ท่านหลวงปู่ต้นบุญได้กล่าวให้แอดมินได้รับทราบสำหรับญาติโยมท่านใดที่มีโอกาสเดินทางมาทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ ควรหาโอกาสสักครั้งหนึ่งไปนมัสการองค์พระธาตุเจดีย์ชเวดากองหรือพระธาตุเจดีย์ศรีมหาสารคาม โบสถ์ไม้ตะเคียนที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็จะได้ร่วมสร้างบุญกุศลกับท่านพระอาจารย์สุริยัน นั่นก็คือการก่อสร้างพระพุทธรูปนั่งเมืองสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด สูงทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตรนะครับ ซึ่งจะเป็นพระพุทธรูปที่สูงที่สุดในประเทศไทย และสูงที่สุดในโลกเมื่อมีการก่อสร้างสำเร็จเสร็จสิ้นครับ เรื่องเล่าคร่าวๆของท่านพระอาจารย์สุริยัน แอดมินก็นำเสนอเพียงพอสังเกตให้ทราบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้ให้เชื่อนะครับ แต่เล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีความสุขและสบายจิตสบายใจทำมาหากินก็เจริญรุ่งเรืองทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ